พระองค์ตรัสว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนเนี่ย เกิดดับตลอด และพระองค์ก็บอกอีกว่าจิตเนี่ยเป็นละหุปริวัตตัง เปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วเบาเร็ว เบาเร็วเปลี่ยนเร็ว ปริวัติคือการเปลี่ยนแปลงละหุแปลว่าเบาเร็ว จิตเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วขนาดไหนแม้จะอุปมาก็กระทำได้ไม่ใช่ง่าย รวดเร็วมาก ดังนั้นขณะที่ พวกเราพยายามจะจดจ้องดู ว่าจิตเนี่ย มันเปลี่ยนเมื่อไหร่ ด้วยการที่พยายามให้จิตเนี่ยอยู่กับลมไปตลอด อืม แล้วก็ดูให้ได้ว่ามันเปลี่ยนเมื่อไหร่ เท่ากับว่า สติโยมจะต้องมา โอ้โหจดจ่อมาก เล่นกันเป็นเสี้ยววิ ขณะที่โยมเนี่ย เอ่อ หลุดไปคิดหรือหลุดไปเกิดความรู้สึกพอใจไม่พอใจ แล้วทิ้งได้เร็วดุจกระพริบตาเนี่ย อืม ยังไม่พอนะ ยังไม่พอถึงการเห็นการเปลี่ยนของวิญญาณ ที่มันเป็นละหูปริวัติตัง เราก็เลยต้อง เข้าไปเพ่งเฉพาะ ซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดี ดังนั้นเวลาใครที่ได้สมาธิ ไม่ว่าจะเป็นขั้นใด หรือกำลัง ได้สมาธิ ที่เป็นอานาปานสติอยู่กับลมได้นานๆ ก็ให้จดจ้องอยู่กับ ผู้ที่รู้ลม ลมหายใจไม่รู้เรื่องอะไร ใครรู้ลมอยู่ นั่นน่ะจิต จิตรู้ลมอยู่ แล้วก็ดูซิว่ามันเปลี่ยนเมื่อไหร่ อันนี้จะทำให้เรา ได้ ได้นิ่ง ได้นิ่งของนิ่งนิ่งที่สุดเข้าไปอีก ซึ่งความนิ่งที่สุดเนี่ย เท่ากับ เดิมเราก็มีอยู่แล้ว นะ แต่เนื่องจากเราเนี่ยไม่รู้จักเรา เพราะเราไปยึดของใหม่ว่าเป็นเรา เราไป ไปยึดวิญญาณว่าเป็นเรา จึงทำให้ลืมว่าเราแท้ๆคืออะไร